ดูทุกคน อันนี้ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ต้นนี้ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่อันเนี้ย โอ้ยเอาไปตำกินทุกคน เอาไปตำกินแซ่บๆ กินอันนี้ก็ได้กับจิ้มกับน้ำพริกพริกเกลือ จิ้มกับพริกเกลือก็ได้เนี่ย แต่ส่วนมากจะเอาไปตำกินมากกว่า เพราะว่าเขาจะเปรี้ยว แต่วิตามินซีเยอะ รสชาติจะเปรี้ยวเหมือนเอาไปตำเหมือนมะยม แต่หน้าตาเขาเหมือนมะขามป้อมมากเลย หน้าตาเหมือนมะขามป้อม รสชาติเหมือนมะยม
ตายแล้ว
Körsbär เขาเรียกอะไรเนาะภาษาสวีเดนอะไรนะ ดูทุกคนดู อันเนี้ยมันเป็นเหมือนมะยมบ้านเราเอาไปตำกินอร่อยอร่อยนี่เอาไปตำวิตามินเยอะนะเป็นวิตามินซี วิตามินซีเยอะเยอะแต่อันเนี้ยจะเก็บยากหน่อยเพราะว่าเขามีหนาม หนามจะเยอะมากเลย
มันมีพันธุ์ไม่มีหนามก็มี
มีพันธุ์ไม่มีหนามก็มีเหรอ
มีแต่อันนี้มันมีหนาม
ดูทุกคนดู แต่หน้าตามันเหมือนไอ้อะไรนะมะเขือไอ้อะไร
มะยม
ไม่ใช่หน้าตาเหมือนไอ้ที่อยู่ในป่ากินแล้วเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะกินน้ำอ่ะ
อ๋อมะเดื่อ
เฮ้ยมะเดื่อ
มะขามป้อม
เออเหมือนมะขามป้อม <laughs> มะเดื่อ
มะยมป้อม
มะยมป้อมมีด้วยบ่ เหมือนมะขามป้อม หน้าตาเหมือนมะขามป้อม แต่ว่ารสชาติคล้ายๆมะยมแล้วเอาไปตำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ก็มาเก็บบ้านเพื่อน อันเนี้ยภาษาสวีเดนเขาเรียกอะไรนะอะไร ครุสแบเออภาษาสวีเดนเขาเรียก krusbär
ภาษานอร์เวย์เขาเรียก stikkelsbær
เนี่ยเอาไปตำกินจิ้มกับพริกเกลือก็ได้ แต่ว่าถ้าคนอายุมากแล้วอย่างเราอ่ะ เอาไปตำแล้วก็ซดน้ำเพราะว่าเราไม่มีแขวไม่มีแขวเคี้ยวมันสมมันเปรี้ยวอีหลีนี่ดูเอา สัก3 นาทีนิดๆเพราะว่าต้องไปตัดทิ้งบางส่วนด้วย4 นาทีไป โอ้ยดู อันนี้กินสุกก็ได้นะ ส่วนมากฝรั่งอ่ะเขาจะเอากินสุกกันเวลาสุกอ่ะลูกมันจะเป็นสีดำ
สีเหลือง
สีดำ
สีเหลืองอยู่นี่น่ะ สีเหลืองค่ะ
ที่สวีเดนมันเป็นสีดำเวลาสุก
นอร์เวย์สีเหลือง
มันคนละพันธุ์กันหรือเปล่า
อย่ามาเถียง
ที่สวีเดนมันจะเป็นสีดำเวลาสุกอ่ะ แต่อันนี้เวลาดิบมันจะเป็นสีเขียว
มันคนละพันธุ์มั้ง
หืมฝน
เอ้า
ฝน
พี่ฝนไปเปลี่ยนกางเกงค่ะ
ไอ้เบนเนี่ย
เบน ไอเนี้ยเวลาสุกมันเป็นสีเหลืองหรือสีดำ
สีเหลืองถ้าสุกอะ
บอกคนละพันธุ์กันมั้งที่สวีเดนเป็นสีดำ
ไม่ใช่มันคนละ
ว่าแสดงว่าคนละสายพันธุ์กันหรือเปล่างั้น เออมันเป็นสีเหลืองจริงบอกไม่เคยเห็นว่ะ
The name? Stickelsbær. Norway.
เอาไปตำนะนี่กินสดๆไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวแคลเดี๋ยวฟันปลอมร่วง <laughs> เดี๋ยวฟันปลอมร่วงค่ะ เก็บของบ้านเขากินบ้าง <laughs> เก็บไว้ให้เจ้าของบ้านเขาเก็บตอนสุกบ้าง อันนี้เราเก็บตอนแก่ตอนยังไม่นั่นแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่อยากเก็บเยอะปล่อยให้เขาสุกบ้าง โอเค ขอบคุณมาก แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย